ต่อไปนี้ เป็นตอนท้ายของธรรมกถา แสดงที่บ้านพลอากาศโทชูสิทธิโชติ เมื่อ 28 มกราคม 2520 ว่าด้วยหลักการภาวนาเพื่อความสงบ
คนโดยมากกลัวกันนักกันหนา กลัวกันการทำกรรมฐาน กลัวจะเป็นบ้าเป็นบอ ความเป็นจริงไม่ใช่กรรมฐานทำกรรมฐานเป็นบ้า คือกรรมฐานทำกรรมฐานนั้นคือทำสมาธิภาวนานั้น เพื่อให้หายจากบ้าต่างหาก คนเรามันเมา ลุ่มหลงมัวเมาพวกมัวเมาแล้วลุ่มหลงอันดับ ในทางธรรมท่านว่าบ้า บ้า8 จำพวก16 จำพวกก็แล้วแต่ท่านจะพูดจะว่ากันไปเถอะ คำว่าบ้าในที่นี้คือของหลงและมัวเมาในสิ่งนั้น ลืมตัว มันจึงเรียกว่าบ้า อันนี้ในทางภาวนาไม่ใช่ให้ลืมตัวให้เข้าหาตัว ให้เห็นตัวให้รู้ตัว ดังที่อธิบายมาก็เป็นแนวทางปฏิบัติกรรมฐานนั่นเอง คือให้เห็นตัวของเราอ่ะตัวของเรามันเป็นอะไร ทำไมยังค่อยเกิดมาแล้วมันเป็น มันเพื่อประโยชน์อะไร มันเกิดมาจากอะไรได้อธิบายให้ฟังมาแล้วเกิดจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอยู่มาเพื่ออะไรเพื่อตาย และอยู่ที่นี้อยู่มันมีอะไรทนทุกข์ทรมาน ทุกกิริยาบถที่เรายืนเดินนั่งนอนคือเรื่องอิริยาบถของการกิริยาการของกองทุกข์ นี่พระพุทธเจ้าสอนให้เราพ้นจากทุกข์ทางที่จะพ้นจากทุกข์นอกจากความสงบและไม่มี เหตุนั้นการภาวนาคือภาวนาให้เห็นตัวให้ตนเห็นตน เห็นนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นแต่สักว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะ หรือเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาการปล่อยวาง ทอดทุระได้ใจเข้าถึงความสงบ เมื่อเข้าถึงความสงบแล้วความสุขจะปรากฏเกิดขึ้นมาที่นั้น ตรงนั้นน่ะพูดยากถ้าหากว่าเข้าถึงตรงนั้นน่ะว่าความสุขมีความสงบขนาดไหน พูดยาก เพราะคนเราไม่เคยรับความสุขจากความสงบโดยส่วนมากมีแต่ส่งวุ่นวาย เหตุนั้นความสุขในการที่ส่งสายวุ่นวายหรือไปยึดมั่นสำคัญโน่นนี่อะไรต่างๆนั้น ก็เคยได้ผ่านพบมาแล้วทุกๆคน ความสงบ เรายังไม่เคย เหตุนั้นมันเป็นการยากสักหน่อยที่จะให้สงบ เพราะนิสัยและจิตใจของเรามันเคยวุ่นวายสงสัยมานานแสนนาน หากว่าเราไม่อบรมกันจริงจัง ก็ยากที่เข้าถึงความสงบนั้น แต่ถึงยังไงก็ตามไม่เหลือวิสัยที่เราจะทำความสงบได้ ไม่พ้นวิสัยของเราหรอกถ้าเราพยายาม ก็ดังเคยอธิบายแล้วว่าสัตว์ที่อยู่ในป่าเราได้มาใหม่ๆมันก็ จะต้องผูก หรือว่าตีคอกหรือขังคอกไว้ในกรงในกรง เมื่อมันมาที่แรกมันไม่กันคุ้นเชื่องมันต้องดิ้นรน เพื่อจะหนีอยู่เป็นธรรมดา หากว่ามันเชื่องแล้วแหละปล่อยเชือกก็ได้ออกจากคอกจากกรงก็ได้ จิตใจของเราก็ฉันนั้นเหมือนกัน มันดิ้นรนที่แรกถ้าหากเรายอมมัน ไปตามอำนาจกระแสของมันเมื่อไรแล้วเราจะเป็นอยู่ใต้อำนาจบังคับของมันคือเป็นทาสของมันอยู่เรื่อยไป ถ้าหากเอาชนะมันได้สักครั้งหนึ่งคือ ทำความสงบรวมใจให้ได้ สักครั้งหนึ่งแล้ว เราจะเห็นชัดเลยว่าที่เราวุ่นวายสงสัย ตามอารมณ์ต่างๆนั้นแท้ที่จริงมันเป็นเรื่องหลงแท้ๆเห็นชัดแต่ที่นี้ว่าเราหลงเราเมาคือเรายังเป็นบ้าเป็นบออยู่ ความสงบเท่านั้นที่พ้นจากความหลงความมัวเมา และความเป็นบ้าเป็นบอ เห็นชัดขึ้นมาที่หลังนะชอบใจ จะประกอบภารกิจใดๆพวงหมดไม่ทอดทิ้งเลยความสงบนั้น ทำได้คล่องตัวที่ด้วย ทำได้ผลดีด้วย ในการที่ เราหัดอบรมใจของเราได้แล้วนะประกอบภารกิจมันไม่เสียหายไปไหน บางคนทำสมาธิภาวนาแล้วกลัวจะไม่ได้ประกอบภารกิจอื่นๆจะทอดทิ้งหมดเปล่าไม่จริง ให้ทำให้ถึงตรงนั้นที่ก่อนจึงจะ เข้าใจด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นในการทำความสงบนี้นะ อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้เข้าถึงความสงบแล้วก็แล้วกันอย่าไปคิดอะไรมากมาย คือว่าให้เห็น ความสงบทำความสงบแล้วเข้าถึงความสงบ แล้วจะเห็นคุณค่าในตรงนั้นเรื่องอื่นปลีกย่อยมีความรู้ฉลาดพิสดารหรือจะมีอะไรต่ออะไรต่างๆไม่ต้องพูดกันหรอกนะ ให้ทำต้นคือ รักษาต้นตอของมันคือที่ตั้งของ ความรู้ต่างๆหมดนั้นเกิดจากอันนี้ <coughs> ความรู้ที่เกิดจากอันนี้นะหมายความนึกว่าเกิดจาก อย่างเราเขียนตัวเลขนั้น เราต้องนับแต่ศูนย์ไปหา ต้องนับศูนย์ไปหาตัวเลข อย่างเลขร้อยแล้วก็ต้องนับศูนย์สองตัวยังไปหาหนึ่ง เราไม่ได้นับหนึ่ง มาหาศูนย์ เราเรียกเบื้องต้นเรียก จำนับศูนย์ให้ก่อน ศูนย์แล้วก็ยังก็ไปหาหนึ่งสองสามไปหาตัวต้น มันเป็นอย่างนี้ ศูนย์นี่แหละมันที่จะให้เกิด เป็นสองเป็นสามขึ้นไปออกมาจากศูนย์ ศูนย์เกิดขึ้นแล้วจึงไปหาศูนย์อีกคือมันหมดถึงหนึ่งแล้วก็ไม่มีอะไรต่อไปอีก ธรรมที่เราปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน คือว่าตั้งต้นจากของไม่มี ของไม่มียังค่อยเกิดขึ้นมาเป็นของมีขึ้นมา หมายความว่าอย่างบ้านหลังนี้แหละแต่ก่อนมันไม่มี ยังค่อยมาตั้งขึ้นมาจึงมาสร้างขึ้นมาเป็นของมีขึ้นมา อันของมีเนี่ยเราอยู่เราใช้เราอาศัยไปต่อไปในผลที่สุดหมดอายุของมันแล้ว เสื่อมคุณภาพตั้งอยู่ไม่ได้ก็สลายไปเป็นของมีอีกเหมือนกัน เราปฏิบัติฝึกหัดภาวนาก็เกิดจากของไม่มีอะไรซะก่อน เมื่อไม่มีอะไรของมีเกิดจากของไม่มีคือจิตสงบแล้วจะมีของอะไรปรากฏขึ้นในสิ่งที่จิตที่สงบ เมื่อสงบแล้วก็พิจารณาค้นคว้าตามสิ่งที่มันมีอยู่ที่มันไม่สงบ จนกระทั่งเห็นลงสภาพคือปล่อยวางสิ่งนั้นเข้าถึงความสงบอีกทีหนึ่ง นั่นก็แสดงถึงว่า หมดอายุแล้วก็เสื่อมสูญลงความสงบอีกเหมือนกัน เท่านี้แหละหลักภาวนาเห็นชัดเลยทีเดียว ไม่มีอะไรคือไม่มีสาระ ได้แก่อนัตตา เกิดศูนย์ซะก่อนแล้วยังค่อยต่อมาแล้วยังค่อยลงศูนย์อีกทีหนึ่ง จึงจะถึงต้นถึงปลายของอนัตตา แล้วมาหัดภาวนาแล้วก็ต้องการให้รู้เรื่องทั้งหลายเหล่านี้จึงจะปล่อยวางทอดทุระลงไปได้ ปล่อยวางทอดทุระไม่ใช่ว่าจะปล่อยตลอดกาลเวลาคือเรารู้จักวิธีปล่อยรู้จักวิธียึด และรู้จักวิธี ที่จะดำเนินให้ความหาความปล่อยและความยึดให้เข้าใจถึงเรื่องทั้งหลายนั้นแล้ว เราจะทำอะไรจะอยู่โดยวิธีไหน แล้วก็ทำได้สบาย นี่วิธีหัดภาวนาไม่มีอะไรมากมายหรอก จุดเท่านี้แหละความต้องการตรงนี้ เอาแต่นี้เราต่อไปก็พากันทำ คือนึกใจเป็นของไม่มีตัวต้องอธิบายให้ฟังคือนี่ ต้องให้ไปยึดอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ปรากฏจิตอยู่ในตรงนั้นเช่นเรายึดพุทโธ จิตไปจดจ้องอยู่เฉพาะพุทโธสติคุมจิตให้อยู่ตรงนั้นอย่าให้ไปส่งสายไปที่อื่น เมื่อเรา ควบคุมนั้นก็เหมือนกับเราทรมานสัตว์หรือเราผูกสัตว์ที่ได้มาใหม่ๆมันก็ต้องฮึดขึ้นอยู่บ้างล่ะ แต่เราก็พยายามควบคุมไม่ทอดทิ้ง ในผลที่สุดจิตเราจะนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว แม้พุทโธก็จะต้องปล่อยวางลืมลงไปคือวางแล้วมันเข้าไปอยู่ความสงบนิ่งแน่วเป็นอันหนึ่งเอกคตาลมอยู่เลย เอกคตาจิตอยู่เลย นั่นแหละจึงจะเรียกว่าจึงจะเข้าถึงภาวนา เอาทำได้